สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆใน YouTube ทุกคนมื้อนี้อันติ๋มมาออกหน้าออกตาเนาะออกหน้าออกตา <laughs> ซั่น ออกมื้อนี้ออกสื่อค่ะมื้อนี้ออกสื่อเนาะมาเว้ามาเล่นมาหัวกันค่ะ อันกะเมื่อคืนนี่ที่ออกอันที่ว่าลงรูปอันที่เข้าโรงบาลเนาะค่ะมันตอนนั้นมันอันรักษาได้อยู่เจ็ด เจ็ดแปดปีอะค่ะ เจ็ดแปดปีล่ะ พอมาอยู่นี่ก็จะสิบปีล่ะ จะสิบปีเอาเว้าเรื่องหยังน้อบาดนี้เข้าไปเข้าเรื่องอันรูปเมื่อคืนที่ลงเมื่อคืนน่ะ <laughs> ตอนนี้อาการก็ดีขึ้นแล้วค่ะ อาการดีขึ้นแล้ว อาการป่วยดีขึ้นหลายขึ้นแล้ว เพราะว่าหมอเพิ่นให้กินยาต้านมะเร็ง แล้วก็เอ่อกินยาต้านมะเร็งอยู่ เพราะว่าจะให้คีโมบ่ได้แล้ว เพราะว่าให้มาหลายแล้วค่ะ ให้มาหลายแล้วแล้วให้คีโมต่อบ่ได้ เพิ่นก็เลยเปลี่ยนมาเป็นให้ยากินแทน ให้ยากินแทนละบาดนี้ ก็เลยอันทุกหนึ่งเดือน ทุกหนึ่งเดือนเนี่ยยังไปตรวจอยู่ ไปตรวจคือเก่า ไปตรวจคือเก่าอยู่ แต่ถ้าถามว่าร่างกายแข็งแรงก็แข็งแรงอยู่ค่ะก็บ่มีอิหยัง แต่ที่เอาลงรูปไปก็คือว่า อ่า อยากให้กำลังใจคนที่ป่วย ที่ว่าแบบ คือแบบยังท้ออยู่ครั้งแรกที่มาอยู่ก็ท้อคือกันนะ แรกที่มาอยู่ก็ท้อแบบ แบบคือเราต้องเวลาเราป่วยจั่งซี้บ่ ถ้ามีพี่มีน้องอยู่ใกล้ใกล้อะเราก็ยังแบบพออุ่นใจ แต่อยู่นี่อยู่ผู้เดียว อยู่กับพ่อใหญ่สองคน อยู่ผู้ กะเวลาเขาคีโมมานี่ อาการมันก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งแม่นบ่ค่ะ วันที่หนึ่งครั้งแรก วันที่หนึ่งที่สองที่สาม มันก็ยังบ่ออกอาการเนาะ เพราะว่าพอยาออกฤทธิ์ปุ๊บจั่งซี้ เราก็เริ่มเมื่อยเริ่มแบบเราก็ต้องเราก็ต้องสู้เนาะเราก็ต้องอดทนกับข้าวกับน้ำ กับข้าวกับน้ำก็เฮ็ดกินเองค่ะ ก็เฮ็ดแบบช่วงที่เข้าคีโมก็เฮ็ดแบบง่ายง่ายเนาะ ขอโทษเด้อค่ะที่มาเว้า ขอโทษหลายหลายที่มาเว้าเรื่องแบบนี้ ยังไงก็เนาะ คือแบบที่เว้านี่ก็คือว่าแบบ คือแบบตัวเองก็บ่ บ่ได้ว่าอันนี้หรอก แต่ว่าหมายถึงว่าก็อยากให้กำลังใจผู้ที่แบบเขาป่วยอยู่จั่งซี้นะค่ะ ถ้าว่าผู้ใดอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ พอดีมื้อนี้อยากกินยำ อยากกินยำแล้วก็อยากคุย อยากออกมาคุย อยากออกมาคุยมาฝึกมาคุยเบิ่งอะค่ะ คือฝึกความกล้าของเจ้าของจั่งซี้นะ เพราะว่าเจ้าของเป็นคนบ่ค่อยกล้าคุยปานใด แล้วก็คุยบ่เก่งนำ ก็เฮ็ดไปเล่นเล่นแก้เหงาอะค่ะ น่ะเห็นบ่ล่ะว่าสิชวนกินยำไปเว้าเรื่องแนวใดล่ะบุบาดนี่ นี่ค่ะยำ ยำวุ้นเส้นแบบ คือแบบอุบล แต่ว่าจังหวัดอื่นบ่รู้เด้อค่ะ เพราะว่าอุบลสิเฮ็ดแบบนี้ จังหวัดอื่นก็สิเฮ็ดคือกันตั่วเนาะ แต่อุบลก็สิเอา เอา เอาไก่มารวน อาจจะเป็นไก่ อ่ะเป็นหมูสับก็ได้ค่ะเอามาลวนๆๆแล้วก็ ใส่ผงคนอร์ใส่น้ำปลา แล้วก็เดี๋ยวสูตรคลิปจั่งใดติ๋มเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ แต่มื้อนี้อั่นเฮ็ดแล้ว ก็เลยเอามากินมานั่งกินแล้วก็อยากคุยจั่งซี้นะมื้อนี้อยากคุยลองฝึกเบิ่งก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่จัดนั่นจัดนี่เบิ่งมันสิเข้าที่เข้าทางบ่น้อวะ มันสิเฮ็ดเป็นบ่น้อวะก็เลยอ้าว ลองเบิ่งคนเรามันมัน มีผิดพลาดกันได้แก้ไขกันได้เนาะเราผิดพลาดหม้องใดเราก็ แก้ไขเราก็ปรับปรุงเราก็เฮ็ดเอาเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปส่ำนั้นล่ะค่ะ เห็นบ่สิชวนมากินยำคุยไปละบาดนี้ ว่าคุยบ่เก่งเด้อคุยไปแล้ว <laughs> อืม อั่น ปกคลิปปก อั่น YouTube หยังก็ยังเฮ็ดบ่เป็นดอกค่ะก็เฮ็ดก็เล่นก็เฮ็ดไปจั่งซั้นล่ะ แก้เหงา มันจะได้บ่เหงา แล้วอยู่ผู้ อั่น อยู่สองคนกับพ่อใหญ่ ก็บ่มีลูกบ่มีเต้ากัน อยู่มาจะสิบปีอะค่ะบ่มีลูก เพราะว่าติ๋มมาอยู่ได้สองปีก็เป็นมะเร็ง เป็นมะเร็ง ตัดออกหมด ตัดออกหมดเลยมดลูกรังไข่ตัดออกหมดเลยค่ะ ก็เลยบ่มีลูก บางครั้งติ๋มอาจจะเฮ็ดคลิปแบบบ่บ่บัน อาหารการกินหยังจั่งซี้อาจจะบ่บ่ได้ถูกหลักถูกหยังก็อย่าว่ากันเด้อค่ะ แบบเป็นสไตล์ที่ว่า เป็นแบบที่ติ๋มมักกินน่ะนะค่ะ ว่าติ๋มมักกินแบบใดก็สิเฮ็ดแบบนั้นลงไป เฮ็ดแบบนั้นเฮ็ดกินแบบนั้นผู้ใด มักตามก็เฮ็ดจั่งซี้นะค่ะ แต่ผู้ใดแบบ ว่าบ่บ่มักกินแนวนี้ก็ดัดแปลงเอาจั่งซี้นะเราก็เฮ็ดแบบ เบิ่งสู่กันน่ะเนาะ อืม แบ่งเหมือนหมายถึงว่าแบบ คือจั่งเราแบ่งปันความรู้กันจั่งซี้เนาะ จั่งใดว่าจั่งใดเว้าก็บ่เก่ง <laughs> โอ้ย บ่คุยแล้วบาดนี้ มันจั่งจั่งใด อั่น คลิปหน้า คลิป อื้อ เล็บ เล็บมันก็สิดำจั่งซี้ค่ะ เล็บมันก็สิดำ เล็บมันก็สิดำ มือมันก็สิลอก ผิวมันก็สิแบบ ผิวมันก็สิเป็นก้านก้านน่ะเนาะ ผิวมันบ่ได้นิ่มบ่ได้นวล มันก็สิเป็นก้านก้านแข็งแข็งจั่งซี้ อืม ยังไงก็ ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากเบิ่งไปเรื่อยเรื่อย เฮ็ดก็เฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยตามกำลังที่เจ้าของมีไปเรื่อยเรื่อยน่ะค่ะ เฮ็ดให้หายเหงา ยังไงก็ขอบคุณทุกทุกคนนะคะ เดี๋ยวสิกินยำต่อละบาดนี้ เดี๋ยวสิเบื่อฟังกัน ยังไงก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาฟัง ทุกคนที่เข้ามาฟัง ยังไงก็ขอบคุณหลายๆ <laughs> ขอบคุณค่ะ